อันนี้เป็นเฉพาะด้านหน้าเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ บินไปก่อนที่ป้าจ๋าสิจับโทรศัพท์ถ่ายไปอยู่ด้านหลัง เพราะว่าเพิ่นมากินปลาเล็กนี่เพื่อนๆนี่ ปลาเล็ก ปลาเล็กจะอยู่ในใต้นี่ ยิบยับยิบยับอยู่แม่นเบิดค่ะ ปลาน้อย แต่ปลาป้าจ๋ามันใหญ่แล้วเด้ เป็นลูกปลานะคะ น่าจะเป็นลูกปลาจีนเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ เบิ่งดูนี่ความเสียหาย เพิ่นโฉบแป๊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 บเลยนกนางนวลน่ะ นี่ โฉบแป๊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 บเลย เทคนิคดีคัก นกนางนวลแล้วก็นกเจ้านะคะ เจ้าขาวเนาะค่ะ นี่ นี่ นกนางนวลแล้วก็นกเจ้า เพิ่นอยากมากินหม่องใกล้ๆป้าจ๋านี่ จะเห็นป้าจ๋าอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆหลายๆเด้อ อย่างป้าจ๋าว่าป้าจ๋าตอบช้าในช่วงนี้ทั้งรับงานนอกนำเนาะค่ะ งานในเครือข่ายนะคะ งานในเครือข่ายของบริษัทเองเนาะค่ะ ป้าจ๋าก็เลยต้องไปข้างนอกนำค่ะ เนี่ยนะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ จะไปข้างหลังเพราะเห็นป้าจ๋าทนรอไม่ไหวไงคะ ทนรอจะมากินปลาน้อยไม่ไหว นี่ นี่ เห็นไหม พอป้าจ๋าลุกมันก็ฮือไป นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งบรรยากาศพร้อม พร้อมนก เบิ่งเอาเพื่อนๆ พอ ถ้าท้องฟ้าปิดอึมครึมล่ะ นี่ล่ะ บ่อ ทำให้บ่อเกิดการเสียหายนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ป้าจ๋าฮู้ถึงสาเหตุแล้วก็คือว่าเพิ่นมาเลาะปลาเล็กเนาะค่ะ นี่ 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 เป็นนกเจ้าแล้วก็นกนางนวลเนาะค่ะ ฝูงนกนางนวลนะคะ นี่ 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 นกนางนวลจะโฉบ เห็นบ่คะ เพิ่นจะโฉบแป๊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 บอยู่ค่ะเพื่อนๆ โทรศัพท์ป้าจ๋าก็ได้ส่ำนี้เด้อเพื่อนๆ ขอโทษขออภัย หูตาลาย ป้าจ๋ามาให้อาหารไก่ เสียงก็จะค่อนข้างดัง ผู้ โอ้ โอ้ เพิ่นสิมาเลาะมาตึมแถวนี้เลยล่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีลูกปลาจีนเนาะค่ะ ลูกปลาจีน ลูกปลาจีนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าจ๋าเว้าสิตักหมกอยู่ นี่ ภาพป้าจ๋าก็อาจจะสั่นนะคะ ก็จะได้เห็นวิวและบรรยากาศด้วยนะคะเพื่อนๆ ยามมื้อเช้า แต่ว่าแบบนี้ค่ะบ่อยากให้เกิดนะคะ เกิดการเสียหายเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ ถ้าฝูงนกเยอะๆแบบนี้ทำให้เกิดการเสียหายนะคะเพื่อนๆ ป้าจ๋าตอบเมนช้าแน่เด้อ จับไก่ไปตัดปากแล้วก็พอดีรู้สึกว่าคันเนื้อคันตัวจักหน่อยนะ นิดหน่อยนะเพื่อนๆ แต่ก็เบิ่งเพื่อนแต่บ่ได้ตอบเนาะค่ะ นี่ อู้ย สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ มีทุกอย่าง นี่ ได้เบิ่งวิวพร้อมเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ ปลามาลงบ่อ นกมาลงบ่อพวก เต็มเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เต็มบ่อเลยล่ะ เพิ่นมากินปลาน้อย ยิบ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 อยู่ ปกติจะมีกุ้งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากๆค่ะ